พีเน็ต กล้าที่จะเปลี่ยน
ตาก็เลยอยากจะมารีวิวเลยค่ะ เพราะว่ามุ้งลวดนี่คือมหัศจรรย์มากๆ คือแบบเราชอบมากเลยแล้วเขาแบบดีไซน์สวยมากเลยดูนี่ อันนี้เขาเรียกว่ามุ้งลวดจีบนะคะ เนียบจริงๆ คือเก็บหายไปเลยอะคือเราไม่รู้ว่าแบบมันมีมุ้งลวดอยู่ตรงนี้เลยอะคือเวลาที่เราจะทำความสะอาดพื้นเนี่ย มันจะติดรางของมุ้งลวดใช่ไหมแต่เนี้ยบอกเลยว่าไม่ติดแน่นอน เพราะว่าตรงนี้นะคะเขามีความหนาแค่แบบ3มิลลิเมตรคือมีความหนาแค่3มิลลิเมตรเอง คือแบบเวลาเราจะกวาดอะไรเนี่ยคือแบบไม่ติดเลย แล้วก็ง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆเลย แล้วอันต่อไปนี่คือเด็ดมากๆสำหรับคนที่ติดมุ้งลวดจะบอกว่าเวลาที่เราทำมุ้งลวดใช่ไหมเราจะต้องแบบเอาผ้ามานั่งเช็ด แล้วก็แบบเอาออกจากรางไม่ได้ แต่อันนี้ค่ะ ก็คือเราจะต้อง หนีบเขาอย่างนี้ นี่ แล้วเราก็ออกนี้ นี่คือเราสามารถถอดออกมาเองได้โดยที่แบบไม่ต้องมาเอาช่างมาแบบมาทำเลย แล้วเราก็เอาไปล้างไปทำความสะอาดได้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บเองได้โดยที่ เราก็ให้ตรงรางกับเขาอย่างนี้ เรียบร้อย บอกเลยว่า กลับมาใช้งานได้ปกติค่ะทำเองได้เป็นช่างเองด้วย <laughs> นี่